ไม่ว่าพรุ่งนี้เป็นเช่นไรมีเธออยู่กับฉันข้างกัน
แต่ยังมีทางเดินที่ก้าวกันมา แต่ยังมีทางเดินที่ก้าวกันมา มีเธออยู่กับฉันข้างกัน แปลกอะไม่ว่า ไม่ว่าพรุ่งนี้ ไม่ว่าพรุ่งนี้ ฉันนั้นไม่สน ขอแค่ตอนนี้ ไม่ว่าพรุ่งนี้ ฉันนั้นไม่สน ฉัน ไม่ว่าพรุ่งนี้ ฉันนั้นไม่สน ขอแค่ตอนนี้ ฉันนั้นไม่สน ฉัน โอ๊ย <laughs> จะบ้า มีเธออยู่กับฉันข้างกัน <laughs> ขอสวย กับฉัน ข้างกัน ข้างกัน มีเธออยู่กับฉัน ข้างกัน มันสั้น มันต้องสั้นนี่ <laughs> หนึ่งรากยาวไป ขอมีเพียงเธอแค่เป็นเธอฉันหวังจะทำให้ดีที่สุดวันนี้ตอนนี้ เย้เย้ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วจ้าเมียว น้องเจนอัดไปน่าจะ ชั่วโมง10 นาทีประมาณนั้น ไม่เร็วช้าเหรอ
ไม่ว่าพรุ่งนี้ ฉันนั้นไม่สน ขอบคุณค่ะ วู้ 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 ไม่ว่าพรุ่งนี้ ถูกไหม ไม่ว่าพรุ่งนี้ อันนี้สูงไปปะ ไม่ว่าพรุ่งนี้ฉันนั้นไม่สน ขอแค่ตอนนี้มีเธออยู่กับฉันข้างกัน หนูอยากแก้คำว่าฉันที่มันดันขึ้นไปตอนท้ายอะ ฉันไม่เอาอะฉัน มีเธออยู่กับฉัน ข้างกันแต่หนูไม่ชอบช่องเสียงที่ใช้ เชดอะมันไม่เพราะ มีเธออยู่กับฉัน อันนี้ไม่ชอบ มีเธออยู่กับฉัน ข้างกัน อันนี้ก็แบนปะ มีเธออยู่กับฉันข้างกันได้จงมองรอยยิ้มจากเธอ ได้จงมองได้จงมองรอยยิ้มจากเธอได้จงมองรอยยิ้มจากเธอได้จงมองได้จงมองรอยยิ้มจากเธอมันคือช่วงที่ดีที่สุดเลย ไปสะกดจิตตัวเองด้วยการไปร้องท่อนอื่น ไม่งั้นมันจะแข็งแรงกลับอีกไม่ว่าพรุ่งนี้มา เพราะในช่วงที่สองเราจับมือและได้มองแค่เธอเท่านั้นในสายตาอ๋อมันรวบเหรอ มันไม่ใช่เมื่อวานหรือพรุ่งนี้คือตอนนี้ที่ฉันคนนี้ยังคงว่ะคุงอะไรอะเป็นไรอะ ยังคุงเฉย ได้จงมองรอยยิ้มจากเธอมันคือช่วงที่ดีที่สุดเลย ไอ้คำว่าสุดพี่ติดไหมจ๊ะ โอเค กลัวแบบคำมันเป็นสระอูไง พอคำว่าสุดมันหยุดเร็วเนาะมันก็เลยเลย ร้อยเท้าเอ้ย ร้อยเลยอะร้อยขอโทษครับ ร้อย ร้อย รอยเท้าที่เดินกันมาในทุกเส้นทางแม้หิมะก็ปล่อยนั้นไปทันที ตอนก่อนหน่อยเด้ตอน มันเหมือนโรคจิตเลยอะ เหมือนเป็นโรคจิตปะเนี่ย เฮ้ย มันแค่ เอ้ย เอ้ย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 โอ้โหขน เฮ้ยเฮ้ยจุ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 ยเฮ้ย เฮ้ยหมักเขาให้ดินี่นี่นี่หมัก หมัก มันไม่กัดอะมันกลางเล็บด้วยเมื่อกี้เนี้ยมันกัดเข้าหน้าเลยอะ เฮ้ยนั่นเจิญเป็นผู้ถูกกระทำแทน
เอา
กลับแล้วทุกคนเล่นตุ่นจนตุ่นไม่เล่นด้วยแล้วหลังเรากลับดีกว่าเราไปกวนโทระต่อ บ๊ายบาย เราไม่คุยกับทอมเด็กเราไม่คุยกับ
ทั้งที่พี่ก็เป็นกันเลยเท่าแท้
ไปละบ๊ายบายชู้
อันนี้คือถ่ายอยู่แล้วพี่เขินไปกันนะเนี่ย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
จ้ะ
หนูรู้สึกว่าตัวเองร้องเพี้ยนมากเลยไม่ว่าพรุ่งนี้ ฉันนั้นไม่สน ก็แค่ตอนนี้ มันไม่ใช่เมื่อวานหรือพรุ่งนี้คือตอนนี้ที่ฉันคนนี้ยังคง แล้วหนูแล้วแต่พี่เลยคือหนูไม่รู้ว่าชอบไหม แล้วแต่พี่เลยค่ะหนูไม่รู้ว่าอันไหนมันโอเคหรือเปล่า หนูขอฟังญี่ปุ่นก่อนได้ไหมคะหนูรู้สึกว่าตัวเองจะร้องเพี้ยนยังไงก็ไม่รู้อะกับความอุ่นใจที่มี ก็คงอยู่ภายในใจของเธอ ลองดูค่ะ กับความอุ่นใจที่มี ก็คงอยู่ภายในใจของเธอ กับความอุ่นใจที่มี ก็คงอยู่ภายในใจของเธอ ของ เธอ ของจะบ้า
เสียดายอ่ะ รู้ไหมฉันตอนนี้จะขาดใจเมื่อมันนึกถึงวันที่ฉันจะต้องไป หนูอาจจะติดควบก็ได้ค่ะ รู้ไหมฉันตอนนี้จะขาดใจ สายตาฉันไม่มองอนาคต และความรักที่ฉันคนนี้นั้นมี หลังหนูแบบหลังหลัง <laughs> โอ้ย อนาคต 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 สายตาฉันไม่มองอนาคต และความหลังที่ฉันคนนี้นั้นมี สายตาฉันไม่มองอนาคต และความหลังที่ฉันคนนี้นั้นมี เป็นไงพี่ เป็นไงพี่ นี่อัจฉริยะ
โอ้ ได้ยินค่ะ
ฉันเองคงต้องจากไปไม่มีวันหวนให้เรื่องราวเหมือนเดิม เพราะในช่วงที่สอง <laughs> ช่วง หนูขอโทษ ก็เหลือไม่นานเท่าไร เวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน หนูผิดคีย์กัน ก็เหลือไม่นานเท่าไร เวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน
อ๋อ original เขามาแบบอาอาเลยพี่ อ๋อแรงเหมือนเดิม
เวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน ไม่ว่าพรุ่งนี้ ฉันนั้นไม่สน
โอ้โหพอเป็นฉันปุ๊บเสียงแบนเลย <laughs> อยากได้เสียงเต็มหรือว่าเอาแบบลมๆคะ
ไม่ว่าพรุ่งนี้เป็นเช่นไรฉันนั้นไม่สนแม้เรื่องใดขอแค่ตอนนี้มีเธออยู่กับฉัน เป็นเช่นไร แม้เรื่องใด มีเธออยู่กับฉัน ฉันเองคงต้องจากไปไม่มีวันหวนให้เรื่องราวเหมือนเดิม อยากอยู่กับเธอนานๆอยากอยู่กับเธอนานๆอยากอยู่กับเธอนานๆเพราะในช่วงที่สองเราจับมือและได้มองแค่เธอเท่านั้นในสายตา เป็นเหมือนเส้นผมที่พัดเพราะสายลม มันไม่ใช่เมื่อวานหรือพรุ่งนี้คือตอนนี้ที่ฉันคนนี้ยังคง
เย้อย่างแม่นอะ
ชีดให้อุ่นกาย และตัวฉันได้พูดคำขอบคุณพอไปชีดให้อุ่นกาย และตัวฉันได้พูดคำขอบคุณ
ยากอยู่แต่ว่าอันนี้ก็ดีที่เขาแบบว่ามีไกด์ให้ หนูก็เลย ทำได้ค่อนข้างโฟลว์
เย้ วู้
มีเธออยู่กับฉัน ข้างกัน แล้วตอนแรกคิดว่าอันนี้จะเป็นของพี่พันธ์อ่ะเพลงนี้ลายประสานเยอะมากค่ะแล้วก็หนูมอมมอมตอนช่วงนี้นะคะ Yami Yami กำลังแบบ ทุกคนกำลังออดแอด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 แต่ว่า <laughs> ทุกคนต้องตั้งใจเต็มที่นะคะแบบว่าเรียนเต้นซ้อมเต้นเรียนร้องเพลงแล้วก็มาอัดเสียงเป็นกำลังใจให้พวกเรา Yami Yami ด้วยนะคะแต่ติดตามกันด้วยเพลงนี้ดีมากจริงๆค่ะรู้ได้ลองทำอะไรใหม่ๆเยอะมากแล้วทุกคนก็ได้ลองร้องเพลงในแนวใหม่ๆด้วย
สวัสดีค่ะอืม
ไม่ว่าพรุ่งนี้เป็นเช่นไรฉันนั้นไม่สน ไม่ว่าพรุ่งนี้เป็นเช่นไร เพราะในช่วงที่สองเราจับมือและได้มองแค่เธอเท่านั้นในสายตา มันไม่ใช่เมื่อวานหรือพรุ่งนี้คือตอนนี้ที่ฉันคนนี้ยังคงความหนาวยังไม่หมดลง มันจึงหนาวจนจะไม่ไหว เข้าไปชิดให้อุ่นกายและตัวฉันได้พูดคำขอบคุณ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกใช้ อีกเสียงหนึ่งแต่ว่าครูบอกว่าให้ใช้เสียงเต็มไปเลย
และตัวฉัน <laughs> และตัวฉัน <laughs> รู้ไหมฉันตอนนี้จะขาดใจเมื่อมานึกถึงวันที่ฉันจะต้องไปแต่ฉันไม่ได้ต้องการสิ่งใดแค่เพียงอ๋อไม่ใช่ท่อนหนู <laughs> รู้ไหมฉันตอนนี้จะขาดใจเมื่อมานึกถึงวันที่ฉันจะต้องไป สายตาฉันไม่มองอนาคตและความหลังที่ฉันคนนี้นั้นมีความทรงจำที่มีด้วยกันของฉันและเธอคงอยู่
คำว่าความเมื่อกี้มันไม่แปลกใช่ไหมคะ
ความทรงจำที่มีด้วยกันของฉันและเธอคงอยู่
ขอบคุณค่ะ เอออะไรนะ อันนี้คือถ่ายอยู่เหรอคะ
ยังใหญ่อยู่
<laughs> สวัสดีค่ะอาเสร็จแล้วค่ะ ภาพถ่ายระยะใกล้ สนุกมากเลยค่ะทุกคน คอแตก ว้าว
หูแตก
มีเธออยู่กับฉันข้างกัน คิดแล้วยังรู้สึกดี เป็นเหมือนฝันวันที่ผ่านกันมาที่เรายิ้มและเศร้าใจ สิ่งเหล่านี้เหมือนเขียนเรื่องแต่งออกมา นานานา สิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้เหมือนเขียนเรียงแต่งออกมา เพราะในช่วงที่สองเราจับมือและได้มองแค่เธอเท่านั้นในสายตา มันไม่ใช่เมื่อวานหรือพรุ่งนี้คือตอนนี้ที่ฉันคนนี้ยังคง สายตาฉันไม่มองอนาคตและความหลังที่ฉันคนนี้นั้นมี แต่ฉัน จะต้องไปแต่ฉันไม่ได้ต้องการสิ่งใดแค่เพียงมีเธอเท่านั้นอยู่เคียงข้างกัน ขอมีเพียงเธอแค่เป็นเธอฉันหวังจะทำให้ดีที่สุดวันนี้ตอนนี้ ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หนูจะไปเล่นเกม <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหนูอัดเสียงเสร็จแล้วค่ะ เย้ <laughs> เดี๋ยวหนูจะไปเล่นเกม นี่แบบตุ้มๆต่อมๆมาก เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปโหลดเกมก่อน เร็วกว่าที่คิดค่ะ
เร็วจริง ตกใจเลย
ได้โอ้หนูติด ท่อนฮุกไปนิดนึง แบบ วิธีการร้องมันคนละช่องเสียง แล้วหนูก็คิดว่าโอ้ไม่ได้เล่นละเกม <laughs> เกือบไม่ได้ไปหา membership แล้วนะคะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวดูเพื่อนคนต่อไปว่าจะเป็นใคร บ๊ายบายละบ๊ายบาย
ใส่หูก่อน <coughs> ไอ้อ้วน ไม่ ไม่ร้อง พอนึกแล้วฉันนั้นปวดใจ เป็นแบบ พอนึกแล้วฉันนั้นปวดใจ เป็นแบบนี้ก็เพราะเธอ หนูจะพยายามยิง มันนี้มันนี้มัน พอนึกแล้วฉันนั้นปวดใจ เป็นแบบนี้ก็เพราะเธอ เฮ้ยมันมีความไม่ป่วยขึ้นมาแล้วพี่ พี่เพชรหนูขอเก้าอี้ตัวนั้นขอบคุณค่ะ <laughs> คือนี่คือท่าที่หนูชอบเอามา อัดค่ะมันต้องมีอะไรวางขา มันต้องพลาดอะ ได้แล้วพี่ ไหนหนูขอฟังหนูขอฟัง มันไม่ใช่เมื่อวานหรือพรุ่งนี้คือตอนนี้ที่ฉันคงนี้ยังคง เมื่อวันที่เราต้องจากลามันจะไม่หายไปใช่ไหม มันยังดูป่วยอยู่ มันดูป่วยอะพี่ โอเคค่ะแต่ว่ามันหนูยังไม่ชอบไง เมื่อวันที่เราต้องจากลามันจะไม่หายไปใช่ไหม ดีขึ้นแต่ว่ายังไม่ใช่ที่หนูชอบ เมื่อวันที่เราต้องจากลามันจะไม่หายไปใช่ไหม เมื่อวันหนูอยากเคี้ยวคำ เมื่อวันที่เราต้องจากลา มันจะไม่หายไปใช่ไหม มันดูมีความ emotional มากขึ้น แต่ยังดูป่วยอยู่นะพี่ มันคือมันมีความแบบ มันรู้ว่าในคอมันมีอะไรอะฟังแล้วมันแบบมันมีอะ ใจแต่ฉันไม่มองอนาคต และความหลังที่ฉันคงนี้นั้นมี มันยังเป็นคงนี้อยู่เลยอะพี่ หรือเป็นคงจริงอะ ไม่ใช่ไหมพี่ลองฟังได้ไหมอะมันหนูว่ามันใช่อะมันหนูว่าคงนี้นะมี ไม่ว่าพรุ่งนี้ ฉันนั้นไม่สน ขอแค่ตอนนี้ หนูควรต้องเป็นเช่นไรแบบไหนอะพี่ เป็นเช่นใด คือ feel ของคำว่าเป็นเช่นไรมันต้องมันแบบ เป็นเช่นไร เป็น <laughs> เป็นเช่นฉันนั้นไม่สน เป็น ไม่ว่าพรุ่งนี้ เป็นเช่นใด ได้เหรอพี่ เฮ้ยขอมีเพียงเธอไม่เอา ขอมีเพียงเธอแค่เป็นเธอฉันหวังจะทำให้ดีที่สุดวันนี้ตอนนี้ เย่ เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีกล้องเราได้คุยกันแล้วอ่ะเสร็จแล้วนะคะคือวันนี้จริงๆก็ป่วยจ้ะแต่ว่า เราก็เสียงอ้วนๆนี่เราก็มา อย่างนั้นเราเสียงอ้วนแต่ตัวเราไม่อ้วนแล้วก็แต่หน้าอ้วน แล้วก็ พยายามแบบว่าอยากทำอะไรใหม่ๆก็เลยอยากทำให้หน้าม้ามันบางลง เราไปฟังเสียงเอลิอ้วนๆในเพลง เพลงชื่ออะไรพี่แค่มีเธอข้างกันละมั้งเดี๋ยวหนูเป็นเหมือนคลิปก่อนหนูก็พูดชื่อผิดแล้วก็ไม่รู้ตัวเลยเดี๋ยวรอดูนะคะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่มันจะออกมาดีแน่นอนเพราะว่า สุดยอดอะยามีคือเก่งอยู่แล้วหนูก็จะพยายามเต็มที่ค่ะนี่ก็พยายามเต็มที่และพยายาม เราต้องร้องแบบนี้ถึงจะร้องได้บ๊ายบาย
อืมอันนี้ตัวเอลี่เหรอ ไม่ว่าพรุ่งนี้ ไม่ว่า คะหนูเปล่านะหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ว่าพรุ่งนี้ หวัดดีหวัดดี <laughs> ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ฉันมาถึงฉันก็แบบนี่ตัวเธอเหรอ
หน้าหนาวกำลังหมดลง ต่อจากนี้คงถึงวันเวลา หน้าหนาว
<coughs> ขึ้นจมูกจริงด้วยอะแต่ว่าทำไงอะ
หน้าหนาวกำลังหมดลง ต่อจากนี้คงถึงวันเวลามันนับเวลาฤดูหนาว มันนับเวลาฤดูหนาว มันช่างวุ่นวายในใจ
ทำไมหนูฟังดนตรีแล้วหนูโลกไปหมดเลยเพลงเนี้ย
มานับ มานับ มานับเวลาฤดูหนาว มานับเวลาฤดูหนาว มันช่างวุ่นวายในใจ รู้ไหมฉันตอนนี้จะขาดใจเมื่อมานึกถึงวันที่ฉันจะต้องไป ซ้ายซ้าย วันนี้ตอนนี้
อุ้ยทรมานอ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เย้ขอบคุณค่ะ ฮารี
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคะ
แค่เป็นเธอใช่ไหมคะ อ๋อ แค่มีเธอข้างกัน <laughs> เพลงนี้ชื่อเพลงแค่มีเธอข้างกันค่ะ
เหมือนเอลีบอกอีกชื่อหนึ่ง
<laughs> ทุกคนมีชื่อของตัวเอง
ของตัวเอง
หนูใส่สายมันอยู่ฝั่งขวาถูกไหมคะ อ้าว อะไรวะ ไม่ว่าพรุ่ง เลยพลั้งเพลอพูดมันออกไป ว่าฉันในตอนนี้ มันยากมากเลยค่ะ เลยพลั้งเพลอพูด เลยพลั้งเพลอพูดไป เลยพลั้งเพลอพูดมันออกไป เลยพลั้งเพลอพูดมันออก เลยพลั้งเพลอพูดมันออกไป เลยพลั้งเพลอพูดมันออกไป ไม่ใช่อ่ะ เลยพลั้งเพลอพูดมันออกไป ว่าฉันในตอนนี้ อยากอยู่กับเธอนานๆเลยพลั้งเพลอพูดมันออก รู้ไหมตอนฉันฉันตอนฉันถึงอะไรวะรู้ไหมตอนนี้ฉันอะไรวะเนี่ย อ๋อ รู้ไหมฉันตอนนี้จะขาดใจค่ะ รู้ไหมฉันตอนนี้จะขาดใจ เมื่อมานึกถึงวันที่ฉันจะต้องไป สายตาฉันไม่มองอนาคต และความหลังที่ฉันคนนี้นั้นมี และความหลังที่ฉันคนนี้นั้นมี อันต่อไปเลยใช่ไหมคะ แค่วันนี้ที่ฉันมีเธอ มันเป็นช่วงเวลาดีที่สุดตอนนี้ มันเป็นช่วงเวลาดีที่สุดตอนนี้คือหนูต้องไปเสียงเต็มป่ะคะ มันเป็นช่วงเวลาดีที่สุดตอนนี้ มันเป็นช่วงเวลาดีที่ มันเป็นช่วงเวลาดีที่ มันเป็นช่วงเวลาดีที่สุด ตอนนี้ ตอนนี้ แค่วันนี้ที่ฉันมีเธอ มันเป็นช่วงเวลาดีที่สุดตอนนี้ Yeah! มันเป็นช่วงเวลาดีที่สุดตอนนี้มันต้องบีบแล้วล่ะ มันเป็นช่วงเวลาดีที่สุดตอนนี้ ใช่เลย อันนี้เลยค่ะ ใช่หนูจำได้แล้วครูเฮงสอนอะไรจำได้แล้ว โอเค ไม่ว่าพรุ่งนี้ ฉันนั้นไม่สน ขอแค่ตอนนี้ มีเธออยู่กับฉันเหรอคะ เป็นเช่นไร แม้เรื่องใด มีเธออยู่กับฉัน หนูลืมเสียง ไม่ว่าพรุ่งนี้ ไม่ว่าพรุ่งนี้ ไม่ <laughs> เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว หนูเป็นอะไรวะ ไม่ เกิดอะไรขึ้น หนูยังไม่ได้กินข้าวเลย ไม่เกี่ยว เย้ เย้ขอบคุณค่ะ หนูนั่งกินต้มผักกาดแป๊บนึงได้ไหมคะ เย้ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะคะ กับการอัดเพลง เพลงนี้ เพลง แค่มีเธอข้างกันนะคะ เป็นซิงเกิลที่ 6 แล้ว ก็เดินทางมาไกลค่ะ ณ เวลาตอนนี้เที่ยงคืนพอดีเป๊ะเลย ก็หมดช่วงของการ record ของเพลงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ จบที่พันคิวสุดท้ายนะคะ บ๊ายบายนะจ๊ะ